สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับ Sci High So Bad นะ นี่ก็จะมารีวิว Add-on Omnitrix นะครับ หรือ Ben 10 นั่นเอง ที่มันจะแปลงร่างเป็น monster อะเรามาดูเลยนะ ไปโอเค ให้เราเลือกมาเลยนะ มันมีOmnitrix เยอะอยู่นะ ผมก็จะเอาอันนี้แล้วกัน เนี่ยใช่ปะ Omnitrix ผมเอาอันนี้นะ โอเค อันนี้คอนโซลนะครับสำหรับใครที่แบบยังไงวะ ไม่ชอบอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมทำให้ดูอย่างเงี้ยเห็นปะ ให้เราคลิกขวานะเดี๋ยวกดค้างหน้าจอ แล้วให้เรากดคลิกขวาอีกรอบอ่ะมันเป็นอย่างเงี้ยเห็นปะ เห็นปะ หรือเราใช้อันนี้ก็ได้ครับ control monster เห็นปะ ให้เราจะคลิกแปลงร่างได้เลย อย่างเงี้ยเนี่ย ส่วนตัวผมก็จะใช้แบบอันนี้เอานะเห็นปะ ให้เราเลือกหาตัวเลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บขึ้นนึงนะ ตัวแล้ว ผมก็จะเอาตัว ไหนวะ ตัวนี้กันมา เรากดย่อแล้วก็กระโดดแล้วก็ปล่อยครับ เห็นปะมันจะได้แล้ว นี่คืออะไรน้ำแข็งติดสโลว์มั้ง ปึ๊บแล้วกดปะ อ๋อนี่คือคอนโทรล ปึ๊บปึ๊บประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ โอเคไปล่างกัน ให้เรากดถ้าเราจะกลับไปร่างเดิมแล้วก็กดตรงนี้นะออฟ ตรงสีแดงตรงเนี้ย กดไป ปึ๊บ โอเคมาแล้ว นี่มันก็จะติด cooldown นะครับให้เรารอก่อน ตรงเนี้ยเห็นปะรอก่อน เราขีดตรงนั้นเนี่ยตรงหน้าจอให้มันเต็ม เราสักครู่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมครับ โอเคปึ๊บ ถึง โอเคมาแล้วนะ เดี๋ยวผมลองหาตัวดูก่อนนะปึ๊บ ออมดิคือตัวอะไรอ๋อตัวหมาป่า เอ้ยผมไม่ถนัดอันนี้ว่ะเดี๋ยวผมเอาแบบ control มาเลยดีกว่า มันจะง่ายกว่านะ ปึ๊บ ผมจะเอาตัวนี้นะ ได้ปะ มันไม่มีหรอ ให้ผมเอาตัวนี้ก็ได้มา อันนี้คือตัววิ่งเร็วนะครับ ผมลืมชื่อเหมือนกันอ่ะ อันนี้คือแบบเอ้ยเดี๋ยวอ๋อ ให้เรากดวิ่งนะกดวิ่ง2 ครั้งอ่ะ มันจะเป็นการพุ่งชนมี damage ด้วยดูเนี่ยประมาณเนี้ย ปึ๊บ ส่วนอันนี้ก็คือ skill มันยังไงวะ โอเคดูนะ เรากดค้างนะครับ skill เนี่ย ให้เรากดค้างมันจะเป็นการหมุนอย่างนี้นะ ถ้าเราปล่อยไว้มันจะไม่กดค้างนะครับ เฮ้ย ติด bug เหรอ โอ้ยติด bug ทุกคน โอเคกลับมาแล้ว โอเค add-on นี้ก็ประมาณนี้นะครับไม่ค่อยมีอะไรเยอะสักเท่าไหร่ ให้ทุกคนลองไปเล่นดูเองเลยนะ อันนี้คืออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ไม่ค่อยดูอันนี้เหมือนกัน โอเคคลิปนี้ขอตัวลาเพียงแค่นี้นะ